I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry.
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับที่ช่อง Mike Mike บี เค เค Big Bike ครับผม โอ้โห Honda Cbr หกห้าศูนย์ อาร์ ครับ ปีใหม่เลยนะโฉมใหม่ล่าสุด ไม่ใช่โฉมใหม่ คือโฉมเดิมนี่แหละ แต่ว่าเป็นปีใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบสอง ครับ นี่นี่เจ้าของรถน้องต้าครับ นี่น้องต้า
สวัสดีครับ
โอ้โห จมูกโด่งมากเลยต้า ไปทำอะไรมาจะทำไมจมูกโด่งเนี่ย
ไปทำดั้งมาครับ
อ๋อ ยังหล่อเลยอ่ะเกาหลีเลยว่ะน่าจมูกนะจมูกเกาหลีแล้วก็มีเขาเหมือนเหมือนเอ่อบังดูไบ
<laughs>
พอมัน X กันเนี่ยมันหล่อเลยอะจมูกเกาหลีแล้วก็เขาเหมือนบัง แต่ว่าหน้าไทย
ผสมกัน
ผสมกันสามสามประเทศผสมกันออกมาเป็นต้ารูปแบบนี้ โอ้โห limited
ไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใคร โคตรเท่เลย ก่อนหน้านี้ขี่อะไร
คันแรกที่ขี่บิ๊กไบค์ก็คือ อี อาร์ หก เอ็น ครับ
โอ้ อี อาร์
ปีสิบหก
ครับสองสูบ
สองสูบพี่แล้วทีนี้ขี่ไปขี่มาคือเราเบื่อเสียงสองสูบแล้วไงเราอยากได้แบบ
อืม
feel แบบเสียงสี่สูบมั่งอ่ะ
อืม
ขายไปเปลี่ยนสัญญาไป
อืม
แล้วก็คันที่สองไปได้ แซดพัน
อ๋อไป
แซดพันปีเก่าอ่ะพี่
อ๋อโฉมสองพันสิบสามใช่ไหม
ใช่ใช่สมที่ตัวใหญ่ๆอ่ะ
ตัวใหญ่นะ
อ่าได้มือสองมาอันนั้นเกิดปัญหานิดหน่อยพี่เกี่ยวกับรถอ่ะผมก็เลยคืนเจ้าของเก่าเข้าไป
เพราะ อ๋อ
แซดพันแล้วทีนี้ผมก็ช้ำจากรถมือสองไง
มัน อ๋อ
ผมก็เลยมาตัดสินใจออกมือหนึ่งตัวนี้ครับ
อืม
คือแบบเราไม่อยากเล่นรถมือสองแล้วอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าเรามีแผลแล้วเนี่ยกับรถมือสอง
ใช่พี่
อี อาร์ มืออะไร
อี อาร์ ก็มือสองเหมือนกัน
มือสองเหมือนกันมีปัญหาไหม
ใช่ อี อาร์ ไม่ค่อยมีปัญหาครับมีแต่
แซดพัน
ใช่แซดพัน
แต่ว่าแต่เบื่อ
อี อาร์ รถดีครับแต่ผมแค่อยากได้เสียงสี่สูบ
อ๋อ
อยากเป็นฟิล
เบื่อเสียงอ๋อเบื่อเสียงสองสูบ
ใช่ ใช่ครับ
คันนี้เนี่ยจัดมือหนึ่งมาเลยเพราะว่าเออป้ายแดงเพราะว่าเราช้ำจากมือสองมาแล้ว
ใช่จบเลย ได้ไม่มีปัญหาจุกจิกเลย
ไม่กล้าเนาะเพราะอย่างนี้สบายใจกว่า
ใช่ครับ
เริ่มศูนย์กิโลเมตรที่เราใช่ไหมแต่ต้องบอกว่ามือสองมันก็ไม่ไม่ไม่ได้แย่มันก็แล้วแต่บางคัน
ใช่ครับ อืมมันก็อยู่ใช่พี่ก็ต้องดูดีๆครับ
นะ ดูดีๆดูเอง
เออจะเจ็บ
กล่องสุ่ม อันนี้
เพราะผมออกออกมาคันแรกของของบิ๊กวิงพระรามห้าเลย
อ๋อ
สีสีผมเอาเลยคันแรก
หมาย หมายถึงว่าปีสองพันยี่สิบสองนี้นะ
ใช่ครับ
ก็คือคันแรกของปีสองพันยี่สิบสอง
คันแรกของศูนย์เลย
ของศูนย์เลย
ใช่ ที่ที่เป็นสีตัวนี้นะพี่
เอออันนี้มันสีแบบน้ำเงินสีอะไรนะเขาเรียก
มันเหมือนน้ำเงิน
น้ำ
แก้วไหมพี่
น้ำเงินแก้วอมม่วงๆ
ใช่ใช่ครับ
เนาะแล้วก็สีล้อสีอะไรนี่สีนี้เลย
ไม่ครับตอนแรกล้อมาเป็นสีดำอันนี้ผมไปทำสี ให้มัน match กับรถ
อ๋อตอนแรกพี่คิดว่าสีสีเดิมศูนย์สิเนียนกริบเลย
ครับ
ไปทำที่ไหนมาร้านพี่นัททิว
เอาอันนี้ผมทำมากับอีกพี่ชายหนึ่งครับเขารับทำสีล้อ
อ๋อ อ๋อ
ผมทำกับแกมาตั้งแต่พวก อี อาร์ แล้วไงผมก็เลยไปทำกับเขา
อืมอืมจากจากประสบการณ์เนี่ยเราอย่างเราขี่ตัวพันมาแล้วเนี่ยลดซีซีลงมาหกห้าศูนย์เงี้ยเป็นไงบ้างต้า feel
ก็ต่างกันอยู่พี่แซดพันมันก็ดึงกว่าอยู่แล้วใช่แต่มันก็จะได้
ต่างใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมก็ดึงกว่า
feel ที่มันแบบไม่เหมือน naked อะพี่
อ่าใช่ feel หมอบหมอบ
ใช่แต่มันก็ไม่ใช่สปอร์ตจ๋าหรอกนะ
อันนี้มันเป็นแบบเขาเรียก sport touring
อืมใช่พี่
ใช่ไหมแต่ว่าต้าไปจัดสภาพมาแบบให้มันหมอบใช่ไหมเดี๋ยว
เออ <laughs> ให้มันได้ทรง
เออเดี๋ยวเรื่องพวกเรื่องพวกของแต่งนะเดี๋ยวค่อยไปเจาะกันอีกที
ครับ
อืม ต้าออกมาสี่เดือนนะแล้วก็ตอนนี้วิ่งไปกี่โลละ
ตอนนี้สามพันสองครับ
สามพันสอง
สามพันสอง
เปลืองน้ำมันไหมกินน้ำมันไหมกัน
ก็ กลางๆอ่ะพี่ไม่กินไม่กินก็ไม่กินมากเอาดีกว่า
อืม ไม่กินมากเพราะว่าต้องบอกว่าต้าเขา ใช้ทุกวันเอาไปทำงานเอาคือคือเรียกว่าคันนี้ออกมาใช้ในชีวิตประจำวันเลย
ใช้ทุกวันครับใช่ครับ ใช่ครับขี่ทำงานขี่ไปเที่ยวขี่
เนอะ อืม
หลายๆอย่างพี่
เออประมาณรถเก๋งไหมกินนะ ประมาณไหมหรือว่าน้อยกว่า
ประมาณประมาณ
ยี่สิบห้าโลลิตรได้ไหม
ไม่ถึงพี่ประมาณ สิบเจ็ด
อ๋อประมาณสิบเจ็ดสิบแปดโลลิตร
สิบเจ็ดสิบแปด
ครับอาจจะเป็นเพราะเราเปลี่ยนท่อด้วยอะไรด้วยบ้างแหละ
ใช่น่าจะเกี่ยวพี่
ใช่ไหม ถ้าเกี่ยวนะ
แล้วผมชอบบิดเล่นด้วยแหละ
อ๋อมันอยู่ที่มือคนเหมือนกันนะ
<laughs> อยู่ที่มือ
บางทีเราแบบเปิดเล่นด้วยอะไรด้วยนะ
ใช่ ขี่สนุกขี่ทำงานก็สบาย
อืม
คือมันมันไม่หมอบจ๋าแบบไม่เมื่อยไม่อะไรไม่ก็เมื่อยแหละครับแต่มันก็ไม่ได้ขนาดแบบ
ไม่เมื่อยเนาะ ไม่นะไม่ขนาดแบบ
สปอร์ตแบบนั้นอ่ะใช่ครับคือแบบใช้ชีวิตประจำวันผมว่า
สปอร์ตจ๋า ไม่
ตอบโจทย์อะพี่
เออแล้วราคาดีด้วยใช่ไหมราคา
ครับ เอื้อมถึง
เอื้อมถึงเนาะคันนี้ราคาเท่าไหร่ตา
ใช่ สามแสนสองครับ
สามแสนสอง
ใช่
ถ้วนเลยไม่มีหลักพัน
มันมีเศษเศษอยู่ผมจำไม่ได้แต่
อ๋อสามสามสามแสน
ประมาณสามแสนสองครับพี่
สามแสนสองหมื่นนิดๆประมาณนี้อืมอย่างตารางของผ่อนเขาเนี่ยเขาผ่อนแพงไหมอ่ะ
ใช่ครับ ไม่เนี่ยอย่างตัวนี้ผม ผมดาวมาสามหมื่น
เออ
ได้ gift voucher หมื่นแปด
โอ้งั้นเราก็จ่ายเพิ่มอีกประมาณหมื่นสองเองเนี่ย
ก็เท่ากับ ไม่พี่ผมผมมาจ่ายไปสามหมื่น
เฮ้ย
gift voucher เขาหมื่นแปดก็รวมเป็นสี่หมื่นแปด
อ๋อ อ๋อ
ดาวสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋ออย่างนี้มันผ่อนเท่าไหร่ครับตะ
ผ่อนเดือนละห้าพันสี่ครับ
ผ่อนถูกเนาะ
ใช่ห้าพันสี่
ผ่อนผ่อนถูกเลยได้สี่สูบมาด้วยเนาะเออโช้คโช้คหน้านี่มัน
ใช่ครับ
upside down อย่างนี้เลยเหรอตะ
ใช่ครับอันนี้โช้คเดิมออกมาเลย
โช้คโช้คเดิมของมันเป็นอย่างนี้แล้วโช้คหลังสีเหลืองๆอ่ะ
ใช่ครับ
ก็เดิมเหมือนกัน
เดิมเดิมหมดเลยพี่พวกยังไม่ค่อยได้แต่งอะไรเลย
อืมแต่โช้คหน้าโช้คหลังสวยมากเลยเนาะโช้คหน้า
ครับ
upside down หล่อเลยเดี๋ยว เรามาดูของนิดๆหน่อยๆที่ต้าได้ใส่มาแล้วก็ฟังเสียงกันว่าเป็นไงหน้าต้านะ
ครับ ได้ครับ
ครับด้านหน้าก่อนที่ต้าใส่มาอันนี้ปีกวิงนะ วิงแบบมีกระจกใช่ไหมต้า
ใช่ครับเป็นหุ้มคาร์บอน
เออ อ๋อหุ้มคาร์บอน
ใช่
แล้วกระจกที่ใช้งานเป็นไงบ้างต้า
ก็ชัดนะพี่
คันนี้ ใช่ไหม
ใช่ เอาไว้ดูเวลาเราแซงซ้ายแซงขวาได้
ชัดอยู่ใช่ไหม อืม
ใช้งานได้พี่ไม่ได้ติดสวยๆอย่างเดียว
เนาะกันจ่าได้ด้วย
ใช้งานได้ จันดาได้ด้วย
เออ
นี้ผมได้มา สองพันห้าร้อย ครับ แต่ผมได้มือสองมานะ ผมไม่แน่ใจว่ามือหนึ่ง มือหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณ สามพันหกร้อย
อ๋อแล้วชิวเนี่ยตา
อันนี้เป็น
ชิวเดิมไหม
ไม่พี่ ชิวเดิมจะเป็นชิวใส
อ๋อชิวเดิมชิวใส
มันจะแล้วมันจะต่ำกว่านี้นิดนึง
อ๋อ
อันนี้เป็นชิวทรงทรงสูงอะพี่
อ๋อชิวนี่
ชิวแต่ง
ชิวแต่งของไทย
ของไทยเหรอ
อืม
ใน Shopee นะครับ
เออประมาณแปดร้อยพันหนึ่งไหม
อันนี้ผมได้มาหกร้อยบาท หกร้อยห้าสิบ
อืม อืม ไฟเลี้ยวปกติมันจะเป็นจะงอยออกมาใช่ไหม
ใช่ จะเป็น แอล อี ดี ยื่นออกมาครับ
อ่ายื่นออกมาไปเปลี่ยนเป็นเขาเรียกอะไร
คือไม่ชอบไงไม่ชอบมันยื่นออกมา
เอออันนี้เขาเรียกแบบหยดน้ำใช่ไหม
ใช่ เป็นหยดน้ำเป็น แอล อี ดี เหมือนกันพี่
แอล อี ดี เหมือนกัน
ครับ
นะมันแบบ
สว่างอยู่พี่สว่าง
เออ
อ๋อสายคลัตช์ครับ
อ๋อสายคลัตช์สายของอะไรอ่ะ
ของ ระฆังทองอ่ะพี่
อ๋อเท่าไหร่กี่บาท
อันนี้ผมเปลี่ยนมาสี่ร้อย
อืมมัน
ก็นิ่มขึ้นกว่าเดิม
อ๋อมันช่วยให้นิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมแล้วก็สวยงามด้วยนะ
ใช่ครับนิ่มขึ้น ใช่
อืม
มันก็ตัดกับสีรถดีพี่
เออใช่เด่นอยู่ที่เดียวเลยเขียวมะนาว
<laughs>
เหลืองมะนาวเออเป็นกันแข็ง
ใช่ครับ
ใช่ไหม อันนี้อันนี้เป็นเหมือนงานฟิล์มลอยน้ำใช่ไหม
ใช่พี่เป็นพลาสติกแล้วก็เป็นเป็นเหมือนฟิล์มลอยน้ำ
เออฟิล์มลอยน้ำอืมก็ยังยังดียังพอกันได้นิดหน่อย
ใช่ครับ
เผื่อแปะเนาะเผื่อล้มแปะอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
<chuckles>
อันนี้
อันนี้เป็นตัวต่อพักเท้าครับ
เออ
ให้มันให้มันได้ทรงแบบทรงสปอร์ตขึ้นนะครับเพราะอันเดิมมันจะลงมาประมาณเนี้ยมันจะไม่ค่อยเขาเรียกอะไรคือเวลาเราคล่อมอ่ะขาขาเรามันจะไม่ค่อยแนบกับถังอะครับพอเราได้ตัวนี้มา
สปอร์ต อืมให้มัน อืม อ๋อ
ขาเราจะแนบกับถังมากขึ้น
เออ
แล้วก็ได้ทรงสวยด้วย
เออเหมือนหัวเข่าเราสูงมากขึ้นเนาะ
ใช่ครับมันจะแนบกับถังพอดีเลย
ก็ feel สปอร์ตสปอร์ต
ใช่
อืมสีฟ้าฟ้านี่ใช่ไหมที่
ใช่ใช่มันจะมีฝั่งนู้นด้วยนะพี่รวมกับฝั่งนู้น ก็เป็นชุดหนึ่งอะครับได้มาพันหนึ่ง
อ๋อ ครับ อืม
สองข้าง
ต้าก็มาใส่เองเลยเอามาทำเอง
ใช่ครับมาใส่เอง
อืม
ใส่ไม่ยากไม่ยากครับ
ไม่ยาก ตรงรุ่นของเขาอยู่แล้ว
ตรงรุ่น
เอาง่ายๆเหมือนเหมือนเกียร์โยงแต่ว่าเราเราไม่
ใช่ใช่ก็เหมือนเหมือนเกียร์โยงเป๊ะอะพี่องศาแต่เหมือนงบงบงบยังไม่ถึงเกียร์โยงอะไรเงี้ยก็ใส่อย่างนี้ไปก่อน
เออหรือว่าแบบอย่างนี้ก็ได้เพื่อที่จะได้เกียร์เดิมด้วย
ใช่อย่างนี้ เผื่อใครไม่อยากเปลี่ยนเป็นเกียร์โยงไม่อยากเปลี่ยนเกียร์แต่งก็ซื้อนี้มาเสริมได้ครับ
อืม เพราะว่าบางทีเกียร์โยงเนี่ย มันอันนี้มันพับไม่ได้นะ
อ้าว
อ่าเนี่ยของเดิมมันยังพับได้ไง เผื่อเราเทโค้งจัดๆอ่ะ <laughs> เผื่อเราเทโค้งจัดๆแล้วมันมันไปขูดถนนไง
ครับ
อันนี้มันก็ยกขึ้นได้ เออแต่เกียร์เกียร์โยงบางบางรุ่นนะแต่บางรุ่นก็งอได้พับได้บางรุ่นก็พับไม่ได้ อืมมา match กันกับแฮนด์นะที่แฮนด์ที่ต้าใส่มาใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้าใส่แฮนด์หมอบ
ครับ
เป็นแบบจับโช้ค
แต่ของเดิมมันก็จับโช้คพี่แต่มัน
อ๋อ
มันจะมันคืออะไรมันจะสูงอ่ะ
เออเออเออ
มันจะไม่ลงไปแบบเนี้ย
เออมันจะสูงขึ้นมาหน่อยใช่ไหม
ต่ำลง
ต่ำลงแล้วเราก็ปรับองศาให้มัน
ใช่ก็ให้เหมือนให้มันสปอร์ตนะพี่พยายามให้มันเป็นสปอร์ต
มันงอเข้ามา อืมเดิมหน่อย
ของเดิมมันจะประมาณเนี้ยขึ้นมาประมาณเนี้ย อันนี้ก็จะลงมาแรกๆจะไม่ไม่ค่อยชินครับแรกๆชินแล้วตอนนี้ผมชินแล้วผมว่าแบบนี้ขี่สบายกว่านะสำสำหรับผมอะ
อืม อืมแต่ตอนนี้เริ่มชินแล้วใช่ไหม เออ ใช่ไหม
เวลามุดเวลาอะไร
เออ
สนุกครับ
มันมุดมุดได้เอาง่ายถ้าอันเดิมบางทีแบบ
ใช่
ไม่ค่อยมั่นใจเนาะมันระดับกระจกกับรถยนต์ใช่ไหมระดับกระจกรถยนต์ใช่ไหม
ใช่พี่ไม่ค่อยมั่นใจ อันนี้เวลาหมอบเวลามุดสนุกมากครับแฮนด์ตัวนี้
อืม เท่าไหร่ตะแฮนด์แฮนด์จับโช้คอย่างเงี้ย
อันนี้ผมซื้อมาพันห้า
พันห้าใช่ไหม
ครับพันห้า
อืมของตรงรุ่นไหมไม่ใช่หรอเอาตรงรุ่นใช่ไหม
ตรงรุ่นพี่ตรงรุ่น ตรงรุ่น ซี บี อาร์
อ๋อพัน
ผมเคยสั่งใน Shopee มาที่ไม่ใช่ตัวเนี้ย
อืม
มันติดครับ
ติดถัง
ติดเบียดเบียด fairing เลี้ยวไม่สุด
เลี้ยวแล้วติดถังนะ อ๋อแต่อัน
คือแล้วผมก็ไปหามาจบที่ตัวนี้ ไปถามแบบรุ่นพี่ในกลุ่มว่าเขาใช้อะไรกันอะไร
อ๋อ เออแล้วต้าไปซื้อไหนมาเผื่อเพื่อนๆเขาดูอยู่
ไอ
เผื่ออยากได้
อันนี้ผมเดี๋ยวผมทิ้งเฟซพี่เอาไว้ผมจำไม่ได้แล้วผมซื้อมานานแล้ว
อ๋ออืม
ก็พันห้า
พันห้าเลี้ยวไม่ติดถังนะอันนี้
ไม่ติดครับไม่ติดเลี้ยวได้สุดไม่ติด
ไม่ติดเลย เลี้ยวได้สุดเลย
แล้วก็มันใส่ ตุ่มแฮนด์เดิมได้ใช่มันจะไม่สั่น
ตุ่มแฮนด์ได้ด้วยไม่สั่นเออ
เพราะตัวเดิมที่เคยซื้อ Shopee มาคือบิดบิดหนึ่งร้อยนี่คือสะท้านมือหมดพี่ขี่ไม่ได้อะ
ใช่ไหม เออ
ขี่ไม่ได้เลยดีกว่า
แล้วไหนจะติดถังอีก
ใช่
เออ
ก็เลยถอดออกเลย
ตรงรุ่นดีกว่าเนาะอันนี้จบกว่าใส่ตุ่มปลายแฮนด์ได้ด้วย
ใช่ครับ
มือมือเบรกแต่งของ Racing Power
อ่า ก็ให้มันเข้ากับสีรถเหมือนกัน <laughs> ปลอกแฮนด์โดมิโน
อืม ปลอกแฮนด์อ่าปลอกแฮนด์โดมิโน ครับ เจ็ดร้อยแปดร้อยประมาณนี้
แปดร้อยห้าสิบ
แปดร้อยห้าสิบอืมสีให้สีให้เข้ากับรถนะ
คุมโทนคุมโทน
คุมโทน <laughs> แล้วก็นี่เลยกันสะบัด กันสะบัด Hyper Pro
ใช่ครับเป็น ไอ ซี
ไอ ซี ตัวท็อปใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมมันได้กันสะบัดมานี่มัน มันช่วยให้หล่อด้วยนะ
เราใช้งานผมใช้งานจริงมาแล้วตกหลุมมาแล้วพี่
<laughs> ใช่ไหม ใช้ได้เลย
ใช้ได้คือแบบสั่นแล้วแบบ
รอด รอดชีวิต
แป๊บเดียวนิ่งอ่ะ
เออ
แป๊บเดียวนิ่งเพราะมันแบบมันอัตโนมัติไง
เออเออเอออ๋อ
คือ แล้วก็มีขาจับ
แล้วขา ขาจับของคามุอิเหรอ
ใช่ครับคามิ ของคามิจะแปลกหน่อยคือเขาจับตรงหัวโช้คอย่างนี้เลย
อืม เออมันจับแบบเท่มากเลยอะ
ใช่ที่ผมเลือกเพราะมันไม่เหมือนใครดีสวยด้วย
เออมันจับแบบจับตรงนี้
เพราะปกติขาจับทั่วไปก็จะจับข้างล่างแค่ข้างเดียว
แล้วก็ตรงนี้ฝั่งหนึ่ง เออใช่บางทีจับข้างเดียว เท่าไหร่ครับขาจับ
ขาจับสามพันห้าครับ
สามพันห้าแล้วก็ตัวกันสะบัดอ่ะ
ตัวมากัดตัวการสะบัดผมได้มือสองมาหกพันห้า
อืมอุ้ย ถูกอ่ะ
หกพันห้าสภาพแบบสวยเลย
สวยเลยไปไหนต่อดีท่อดีกว่า ท่อไฮไลท์ Cr Racefit
ใช่ครับ
อืม ไทเทเนียมใช่ไหมน่ะ
ใช่พี่เป็นไทเท
ไทเทเนียมแท้ slip-on
ถอดมาจาก แซด เอ็กซ์ สิบ ครับตัวนี้
เออถอดมาจาก
เป็นท่อที่มาจาก
แซดเอ็กซ์ สิบ
แซด เอ็กซ์ สิบ
อืมตรง
แล้วเราก็เป็นตรงรุ่น แซด เอ็กซ์ สิบ อะครับ
เออ
เราก็มาแปลงใส่หกห้าศูนย์
อ๋อแปลงไม่ยากมากเห็นก็แค่แบบ ทำตรงนี้นิดหน่อย
ใช่ครับ
ใช่ไหม เขาเรียกอะไรตัวยึดเพิ่มขึ้นมา
ตัวยึดปลาย
เออนิดหน่อยให้มัน ให้มันยึดปลายได้แค่นั้นแต่ตรงตรงคอนี่
ใช่ครับ
ไซส์เดียวกันเลยเหรอ
ไซส์เดียวกันเลยพี่
เออนี่นะคอนี่ไซส์เดียวกันเลย
ใช่
อืม
คือตัดเก่าออกสวมได้เลย
อืม
แล้วทรงก็คือแบบสวยด้วย
อืมเอ่อปลายปลายนี่มันเป็นปลายคาร์บอนเนอะ
ใช่ครับเป็นปลายคาร์บอน
ปลายคาร์บอนกี่บาทอะตะ อันนี้
ผมได้มามือสองพี่
อ๋อซื้อต่อเข้ามาเหรอ
ใช่ครับเขาถอดมาจาก
อืม
แซด เอ็กซ์ สิบ เลย
เหรอ
ได้มาหมื่นหมื่นหนึ่งร้อยตัวนี้
อ๋อ
เอ้ยไม่ใช่พี่หมื่นหนึ่งพัน
หมื่นหนึ่งพันก็ได้ของแท้เอาง่ายๆเนาะ
ใช่ ของแท้
ได้ของแท้เลย
คือจบอะพี่
จบแล้วเสียงเป็นไง
เสียง
แผดเนาะ
ครับ
เสียงแผดแบบคล้ายตัวพันเลยใช่ไหม
เสียงดุมาก
เสียงดุเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราได้ได้ฟังกันแน่ ตอนท้ายอืม
ก็จะมีตัว
ตั้งโซ่
ใช่เป็นหางแล้วก็มีตัวสปูล
หางปลา อืมแม็กเทค
เป็นของ Magtech
อืม
เจ็ดร้อยมั้งครับถ้าจำไม่ผิด
อืม ครับ
ใช่
สี่ล้อ สอง เค ใช่ไหมอันนี้
ใช่พี่
เท่าไหร่ทำสี่ล้อเนียนกิ๊บเลยอ่ะ เนาะ
<laughs> ใช่
แบบพี่คิดว่าสีออกศูนย์น่ะ มันสีมันเนียนจริงว่ะตา
พี่รู้จักกันเขาเอาแค่พันแปด
อ๋อโอ้โห สวยเลยอ่ะ เนียนจัดว่ะ
ฝากร้านได้พี่ชาย
เออฝากร้านเลยร้านร้านอะไรเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะ
<laughs> ได้ครับราคาไม่แพง
เนาะ
ทำได้ทุกสีตามสั่ง
ทุกรุ่นเลยด้วย
ครับ
ใช่ไหม
ก็จะมีท้ายสั้น
อ่า ท้ายสั้นพับได้ ของ Seven Speed
ใช่
อืม
แม่เหล็กดูดดีมากเลยตัวนี้
เออไหนงัดได้เมื่อวานพี่ลองงัดจะโคตรแข็งเลย
<laughs> แข็งจริง
กลัวทะเบียนงอแล้วก่อน
<laughs> เนี่ย
โอ้
ติดอันนี้แล้วไม่ยกนี่อยู่ไงพี่
อ๋อติด อ๋อเรายกสแตน
ใช่เราดูแบบ
โอ้
ดูดแรงมาก
แรงอะแข็งเป๊ะ
ไม่มีหลุดอ่ะ
เออ ท้ายของท้ายทรง แซด เอ็กซ์ สิบ
ใช่
แล้วก็ไปทำสีร้าน พี่นัททิว
ใช่นี่นี่
เจ เอ็น ที Carbon
สติ๊กเกอร์พี่นัททิว
เออ
สั่งทำสีทำคาร์บอนได้ครับ
เออ อันนี้ร้านทำคาร์บอนนะ เจ เอ็น ที Carbon Tech ทำสีทำคาร์บอนสีพวกสี fairing อะไรอย่างเงี้ยนะสีล้อก็ได้แหละ
ใช่
สีล้อก็ได้พี่นัททิวก็ทำ
ตัวนี้ท้ายก็จะเป็นไฟทรง แซด เอ็กซ์ สิบ
เออไฟนี่ไฟทรง แซด เอ็กซ์ สิบ แซด เอ็กซ์ หก เลย นี่เพราะว่าไฟ แซด เอ็กซ์ สิบ แซด เอ็กซ์ หก อะไรพวกนี้มันมันเหมือนกันต้า
ครับ
ทรงนี้เลยเออนี่ หล่อเลยไฟไฟเลี้ยวในตัวเอ้ยไม่ใช่เนาะ
ไม่เป็น
ไฟเลี้ยวอยู่ข้างล่าง
ใช่
ไฟเลี้ยวนี่เป็นตาแมวอยู่นี่สองข้างปึ๊บปึ๊บเออ
ถ้าถ้ามือหนึ่งมันอยู่ห้าพันหกอะพี่
อ๋อ
ผมได้มือสองมาไปทำสีผมได้มาสองพันห้า
อืม
ได้มาเป็นสีดำอะครับ
อืม ใช่ไหม
แล้วก็ไปทำสีให้พี่นัททิวทำสีให้
อืม อืมของสำนักไหนนะที่เมื่อกี้เราดูกันต้า ท้ายท้ายนี่นะ จี ที Bike
ใช่ครับ
ต้าซื้อมาก็สวมได้เลยมันตรงรุ่นใช่ไหม
สวมได้เลยพี่
ใส่เองเลยใช่ไหม
ใส่เองครับ
โอ้โหสุดยอดเลยอันนี้แปะติ๊กเกอร์ใช่ไหมไอ้ตรงจานเนี่ย
ใช่พี่เป็นติ๊กเกอร์
กลมๆเนี่ย เออ สวยเลยเรืองแสงกลางคืน
ก็จะมีน็อตนิดหน่อย
อ่าน็อตไทเทเนียมร้านพี่จอม
ใช่ ยังไล่อนาคตก็น่าจะไล่ทั้งคัน
อืม
ก็จะมีอันนี้เป็นคาร์บอนเกลียวคาร์บอน
อ๋อเออ เพียวคาร์บอนครอบตรงถังน้ำมันกันรอย
ของแม็กเทค
อ๋อแม็กเทคกันรอย ตรงนี้แล้วก็นี่ไง นี่ก็เป็น
ใช่อันมาชุดเดียวกันนะพี่ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ ยกเซตมาเลย
อ๋อ เท่าไหร่
พันห้า
พันห้าสามชิ้นนะ
ใช่ได้สามชิ้นเลย
ถูกมาก ถูกเลย ตรงนี้เป็นกันลื่นเนาะเหมือนกันลื่นนะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็กันรอย
กันรอย
อันนี้ก็กันรอย แต่อันนี้อันนี้อะไรอะตะ
เป็นตะแกรงพี่เป็น
อ๋อ ตะแกรงอันนี้มันเป็นรูแรมแอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วเอาตะแกรงมาใส่รอเลย
ใช่ ให้มันดูแบบมีอะไรนิดหน่อย
สองข้าง เออ ตัดใส่เองใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไม่พี่เป็นซื้อแบบมาเขาตัดมาให้อยู่แล้วคือเราแค่แกะกาวสองหน้าแปะเลย
อ๋อเป็นของตรงรุ่น
ใช่ตรงรุ่น
อืม
ส่งมาอย่างนี้เลยเราแค่แกะกาวสองหน้าแปะได้เลย
ครับ
แต่ว่ากันกันมาลงแมลงเข้าได้นะไม่ได้แค่สวยอย่างเดียว
เออใช่ไหมกระแลแมลงใหญ่ๆนะตัวใหญ่ๆนะ
ใช่ครับ
ข้างในเล่าดิข้างในทำอะไรบ้าง
ข้างในก็มีเปลี่ยนกองเป็นของเฮอริเคนครับ
กอง เฮอริเคนปากแต่
ปากแต่แต่ง
อ๋อปากแต่ของอะไรนะ
คือ ของเค
จำ
เอส พี พี พี่
อ๋อ เค เอส พี พี
ใช่ วีทู
วี สอง อ่าเวอร์ชันสองไม่รู้เวอร์ชันหนึ่งก็เป็นอะไร
คือก็คือเตรียมขึ้น dyno แหละคันนี้ <laughs> เตรียมไป
<laughs> แต่
remap แหละ
เออแต่แต่ว่า dyno เขาบอกอะไรนะ ใหม่จัด
ไม่จัดไม่มีไฟล์
รถปีสองพันยี่สิบสอง ยังไม่มีไฟล์ไฟล์อันนี้มันเป็นไฟล์อะไรนะไฟล์แคนปาร์ค
ใช่ อืม
อืม
เป็นตัวใหม่ก็คือก็คือยังไม่มีใครเอาไป remap อ่ะพี่ปีเนี้ย
เออตาเขาสุดจัดเขาเอาไปขึ้น dyno แล้วแต่ว่าที่ dyno เขายังไม่มีไฟล์ของสำหรับปีนี้
ใช่ ก็เลยต้องกลับกันมาก่อน
เดี๋ยวรออีกหน่อยเดี๋ยวรอเขาไป ไปทำสูตรทำอะไรก่อนให้เรียบร้อยก็เดี๋ยวเข้าไปใหม่ครับ
ใช่
เอาอย่างนี้เรามาเปิดเผยม้าเดิมที่เราใส่ไอ้นี่กันดีกว่า เราใส่ปากแต่ใส่กองเฮอริเคนนะ ม้าเดิมที่ดูมา
แปดสิบ
แปดสิบ ม้าแปดสิบม้าเดิมที่ยังไม่ได้ใส่ไฟล์สูตรนะ อืมก็ถือว่าแรงเลยแรงแล้ว
แต่ไม่รู้เราต้องบวกเพิ่มเปล่านะพี่เพราะ dyno เขาแข็งอยู่ของที่
ใช่ไหม
ใช่
อาจจะบวกไปสักห้าหรือสิบนะ
ใช่
เอาเอาเป็นว่าม้านี่ประมาณแปดสิบถึงเก้าสิบม้า
ผมจำไม่ได้ว่าม้าเดิมที่ยังไม่ได้เปลี่ยนไอ้ข้างในอ่ะมันประมาณเท่าไหร่
ที่เขาเคลมมาเนาะไม่รู้เท่าไหร่เนาะศูนย์เคลมมา
ใช่ แต่นี้เราเอาไปวัดเราใส่มาแล้วไง
เออเราไปวัดก็มีทั้งท่อทั้งกอง
ปากแต่
ทั้งปากแต่อีกโอ้ โอเคน่าจะประมาณนี้นะต้าเนาะ
ใช่
ก็มีแผนมีแผนจะใส่อะไรเพิ่มอีกไหม
โอ้เยอะเลยพี่
เยอะเลยใช่ไหม
<laughs> เยอะเลย
มีเช่นอย่างเช่นอะไร
เหมาะ อย่างเช่นอะไรเหรอ
แฟตละหนึ่ง
อ่ะแฟดหนึ่งอันนั้นรอขึ้น dyno
รอขึ้น dyno รอไฟล์ก่อน
ก็ดูไว้ก็อยากได้ครอบโครง
อ๋ออยากได้
ของพี่หน่อยโซ่ตึงอ่ะพี่
อ๋ออยากได้ครอบ
ครอบโครงที่เป็นทรงตัวพันอ่ะ
อืม
แล้วก็อยากได้อกสนาม
อ๋ออยากได้อกสนามด้วย
ผมพูดไปก็ไม่หมดอ่ะพี่แล้วก็โช้ค
ครับ โชค โชคอะไร
เนี่ยอยากได้
โอลินส์
โอลิงใช่
อ๋อ อืม
ที่เป็นกระบอกแก๊สอ่ะ
อ๋อ แล้วก็รถอ่ะ ใช้ไปก่อน
<laughs> ได้ตอนนี้
เพิ่ง เพิ่งขี่สี่เดือนเอง
ใช่ครับ
นะยังไม่น่าจะเปลี่ยนเนาะ แต่ถ้าถ้าเปลี่ยนนี่ ก็อีกสักพักแหละใช่ไหม
ก็พักใหญ่อะพี่
พักใหญ่เลย
ใช่ครับ
ตอนนี้อันนี้ไปก่อน
ใช่
อืม ถ้าเปลี่ยนนี่เล็งอะไรไว้ ไม่รู้เหมือนกัน
ก็น่าจะเป็นรู้พี่ผมชอบมาตั้งแต่เด็กแล้ว
อะไร
เอสพัน
เอส พัน
ใช่ผมอยากจบที่
อ๋อ
เอส พัน
อยากจบที่ เอส พันนะเออทำไมคนชอบไปจบที่ เอส พันวะสักครั้งนะ
เป็นรถในฝันผมแล้ว เอสพันอ่ะ
สักครั้งในชีวิตนะต้อง
ใช่ครับ
ต้องเป็นเจ้าของเออต้องต้องเป็นเจ้าของ
ต้องมีครอบครอง
S S พันให้ได้ขยับไปเรื่อยๆนะค่อยๆไปตอนนี้ก็สี่เดือนอยู่อะยังพูดอะไรเยอะมากไม่ได้นะ
ใช่ครับ ใช่
ก็ประมาณนี้ครับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ สองพันยี่สิบสอง ของน้องต้า น่าจะประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับที่ช่อง Mike Mike บี เค เค Big Bike ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับต้า
สวัสดีครับ
ครับ